อ่ะโหโหโห ต่อไปเราไปต่อกันที่บ้านกระสวนฟาร์ม ฟาร์มผักออร์แกนิกแบบผสมผสาน รวมทั้งสินค้าแปรรูปต่างๆ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง
เกษตรยุคใหม่ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส
โดยในครั้งนี้เรามีพิธีกรสาวสวยมาร่วมรายการไปทำความรู้จักกันเลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านกะสวนฟาร์มใช่ไหมคะพี่วุฒิอยู่จังหวัดอุบลราชธานี
ใช่ครับผม ครับผม
ค่ะ ตรงนี้นะคะทิพย์ก็อยู่กับพี่วุฒินะคะ พี่วุฒิเป็นเจ้าของฟาร์มตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่วุฒิช่วยแนะนำตัวแล้วก็เล่าถึงฟาร์มของเรา
ครับ ใช่ครับผม ครับ
ให้ฟังหน่อยค่ะ
ผมสราวุธตรีนทองนะฮะเป็นเกษตรอินทรีย์สมัยใหม่แล้วกัน
อืม
ก็หลักๆก็จะปลูกพืชผักผสมผสานค่อนข้างหลายอย่างฮะ
ค่ะ
หลักๆตอนนี้ก็อาจจะมีเน้นเป็นพวกสลัด green oak red oak มีการนำระบบเข้ามาใช้ฮะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยดูงานที่อื่นก็เห็นเอาเราก็จะไปศึกษาว่าใช้ระบบน้ำหรือว่าการดูแลยังไง
อ๋อ อืม
เราก็ได้ไปเห็นเราก็ปลูกผักคล้ายๆเขาว่าเราน่าจะเอาพวกเนี้ยมาใช้กับเราได้
อ๋อก็คือทราบจากการที่พี่ไปดูงานหลายๆที่ใช่ไหมคะเขาเรียกว่าสมาร์ทฟาร์มใช่ไหมแล้วทำไมพี่ถึงเลือกมาใช้สมาร์ทฟาร์มเนี่ย
ใช่ครับผม ใช่ อันดับแรกเลยก็คือมันมาช่วยประหยัดเวลาเรา
ประหยัดเวลาค่ะ
ใช่ฮะเรามีเวลาเพิ่มขึ้นฮะแต่ก่อนเราจะต้องใช้สายยางรดน้ำเนี่ย
อืม
วันหนึ่ง1-2 ชั่วโมงฮะแต่พอมีระบบเข้ามาปุ๊บเราอาจจะดูแค่วันหนึ่งแค่15 นาทีพอละไม่จำเป็นต้องมาอยู่ที่โรงเรียนฮะไปเที่ยวอยู่เซ็นทรัลหรือว่าไปเดินอยู่ในเมืองฮะ ผ่านระบบผ่านมือถือ
สั่งงานผ่านระบบ สมาร์ทโฟนเหรอคะ
ใช่ครับผมง่ายมากเลยประหยัดน้ำด้วยฮะเพราะว่าตัวนี้มันจะอ้างอิงกับอุณหภูมิด้วยฮะ
อ๋อ ใช่ไหม
ถ้ามันไม่ร้อนมากเราก็ไม่ต้องลดมากอากาศร้อนฮะเราอาจจะกำหนดเวลาว่าวันหนึ่งลด2
อืม
ครั้งฮะแต่ถ้าวันนั้นมันร้อนมากเราก็เพิ่มเวลาได้ช่วยเกษตรกรสมัยใหม่ได้เยอะเลย
ค่ะ อื มค่ะตรงนี้ก็เป็นระบบที่พี่วุฒิได้นำมาใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะตัวนี้แหละฮะก็คือระบบเป็นตัวควบคุมฮะการทำงานของฟาร์มเลย อย่างตัวนี้จะมีโซนทั้งหมดประมาณ6โซนฮะ
อืม ค่ะ
แล้วแต่เราจะเลือกต่อใช้งานยังไงอย่างปัจจุบันที่ใช้ก็คือโรงที่1ก็จะเป็นโรงใหญ่เป็นพ่นหมอกที่ใช้ก็มีโรงที่3อันนั้นจะเป็นระบบน้ำหยดสำหรับเมลอนนะ
ค่ะ อืม
มีแปลงด้านนอกครับแปลงที่1แล้วก็โรงที่2ก็คือโรงนี้อันนี้จะเป็นสเปรย์พ่นแบบสปริงเกอร์เยอะเลยการทำงานของตู้หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ3โหมดฮะก็คือ1ก็คือตั้งเวลาเฉพาะโรงที่1ให้รดน้ำ7 โมงเช้าเที่ยงบ่าย 3ก็ได้
อืม
หรือว่าจะใช้ manual หน้าตู้ก็คือบิดตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
เราเดินมาเห็นพอดีน้ำน่าจะไม่พอเราสามารถสั่งการหน้าตู้ได้เลยตัวที่3ก็คือผ่านมือถือจะมีอยู่เราอยู่ที่ไหนเราก็รดน้ำได้ทั้ง3โหมดความจริงมันก็ทำงานร่วมกันได้แล้วก็สามารถตรวจสอบอุณหภูมิอะไรได้หมดทุกอย่างมีตัวดูดปุ๋ยได้ด้วยฮะเวลาเราใช้น้ำหมักอะไรพวกนี้เราสามารถให้ไปกับระบบน้ำได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปลดเพิ่มในแปลงละอันนี้ก็จะประหยัดเวลาเราไปได้ด้วย
อืม หนึ่งอย่างที่หนูเห็นก็คืออาจจะมีค่าไฟเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคะ
ก็นิดหน่อยคุ้มกับเวลาที่เราเสียไป
นิดหน่อย อืมคุ้มค่าใช่ไหมคะ
จะได้คุณภาพเรื่องพืชผักเราด้วยแล้วก็เวลาที่เราเสียไปเนี่ยมันถือว่าคุ้มค่ามากครับมีตัวบอกแรงดันฮะมีตู้ control มีอินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อฮะแล้วก็มีระบบกรองฮะกันสิ่งปลอมปนเข้าไปในระบบน้ำ
โอ้มีระบบกรองด้วย
ใช่แต่ละจุดเราจะใช้รูปแบบการให้น้ำแบบไหนก็แล้วแต่พืชที่เราเลือกปลูก
อันนี้คือเราสามารถติดตั้งได้มากกว่า6แปลงไหมคะสมมติว่ามีเยอะๆเลย
สามารถเพิ่มได้ความจริงสามารถเพิ่มได้
เพิ่มตู้เอาอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เพิ่มระบบได้
เพิ่มระบบได้อ๋อ
ก็แค่ติดต่อไปยังคนดูแลแค่นั้น นั่นแหละฮะ
ค่ะอ๋อเขาจะมาจัดการเรื่องระบบให้เลย
ใช่ ใช่ครับผม
อืม
ถือว่าเยี่ยมเลย
แล้วจากการที่พี่ใช้พี่พูดแต่ข้อดีให้หนูฟังหมดเลยมีปัญหาอะไรไหมคะ
ก็มีบ้างนิดหน่อยเช่นระบบพวกนี้มันต้องอาศัยพวกอินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อถ้ามันใช้งานไม่ได้ฮะเราก็อาจจะเห็นว่าบางที เราไปในเมืองเราจะดูข้อมูลว่าตอนนี้อุณหภูมิที่โรงเรือนเรามันเท่าไหร่บางทีเราดูไม่ได้เราอาจจะเข้าใจว่าตอนนี้ระบบมันอาจจะมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
แต่ตัวระบบเองมันอาจจะทำงานอยู่เพราะว่าเรามีการกำหนดทำงานตามช่วงเวลาที่เราโปรแกรมไว้เหมือนมีคนคอยทำงานแทนเราละโดยที่เราไม่ต้องมาคอยดูตลอดเวลา
อืม แล้วจากการที่พี่ใช้สมาร์ทฟาร์มพี่ใช้มาระยะเวลานานหรือยังคะ
ประมาณเกือบจะครบ1 ปีแล้ว
จะครบ1 ปีแล้วแล้วประสบความสำเร็จหรือว่าตอบโจทย์กับเรามากน้อยแค่ไหนคะ
ตอบโจทย์เป็นอย่างมากเลยปัญหาที่เราเคยพบเจอยกตัวอย่างเราต้องไปออกตลาดบางทีตั้งแต่เช้า
อืม
กว่าเราจะกลับคือบ่ายละ
ค่ะ
แล้วผักเราจะเป็นยังไงนั่นแหละฮะ
อ๋อ
คือตรงนี้สำคัญเลย
ค่ะ
เราอยู่ที่ตลาดดูผ่านมือถือแป๊บเดียวรู้แล้วว่าระบบทำงานแล้วเกษตรกรท่านอื่นฮะที่เขามาเห็นระบบเขาเห็นว่ามันดีจริงๆเขาก็สามารถเอาไปใช้ได้ด้วยมันมีหลายแพ็กเกจเช่นจะเอาระบบน้ำระบบพ่นหมอกหรือว่าหัวสปริงเกอร์รดน้ำอันนี้แล้วแต่เราฮะ
อื ม อื
ว่าเราปลูกพืชผักอะไรใช้ระบบน้ำลักษณะไหน
ม แล้วแต่ขนาดฟาร์มด้วยใช่ไหมคะเริ่มต้นขอเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
ใช่ฮะแล้วแต่สเกลฟาร์มด้วย อาจจะแค่หลักหมื่น
จะมีผู้เชี่ยวชาญหรือว่ามีคนที่คอยเคยทำแล้วมาช่วยแนะนำด้วยสำหรับเกษตรกรท่านใดที่สนใจ
ใช่ใช่ครับ
มีวิธีการแนะนำเขายังไงคะ
ปัจจุบันก็คือการทำเกษตรอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีมาเสริมจะเป็นเกษตรสมัยเก่าที่ว่าต้องมาคอยหาบน้ำหรือว่าสูบน้ำมาลดมันไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะ
อย่างเช่นเกษตรสมัยใหม่ฮะแดดออกเปรี้ยงๆเขาจะไม่มานั่งอยู่ในฟาร์มแล้วมันร้อนฮะก็คือให้ระบบอัตโนมัติทำงานตรงนั้นไป
อืม
ส่วนตัวเองก็อาจจะไปเสริมเช่นเอาผลผลิตที่เรามีไปแปรรูปต่อยอดเพื่อสร้างมูลค่าคือขยับจากเกษตรกรพื้นๆนะฮะให้เป็นเกษตรกรอีกระดับหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือทั้งสะดวกสบายแล้วก็ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพนะคะ
ใช่ครับผมเทคโนโลยีตัวนี้ฮะมันเป็นจุดดีที่ว่าใครก็ได้ฮะถ้าเอามาใช้คือมันสามารถสร้างประโยชน์ได้เยอะฮะอย่างที่นี่ก็จะเป็นจุดที่ให้นักศึกษาฮะที่เขาทำระบบพวกนี้ได้เข้ามาเรียนรู้ฮะจากระบบที่มันเป็นมืออาชีพจริงๆให้น้องเขาได้พัฒนาแล้วก็ต่อยอด
อื ม ค่ะ อืม ต่อยอด
ใช่ฮะ
อาจจะมาศึกษาแล้วก็อาจจะเห็นปัญหาของเราแล้วก็ไปต่อยอดสร้างนวัตกรรมใหม่ๆที่จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆของเราได้น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับฟาร์มของพี่วุฒินะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม ใช่ฮะ ครับผม ครับครับครับขอบคุณครับ